ค่ะสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องโรมันซูเปอร์บอลนะครับ ก็ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับ EP 2 นะฮะ ก็คือวันนี้ผมจะมาเปิดนะฮะแล้วเราก็มีแขกรับเชิญคือ
안녕하세요 สวัสดีค่ะ วันนี้ฟูจิเองนะคะ มาเป็นแขกรับเชิญนะคะคลิปที่แล้วหนูมาเป็นคนเปิดให้นะคะ
อันนี้เนี่ยฟูจิจะมาเป็นแขกรับเชิญนะ วันนี้เราก็จะมา EP 2ที่ตามเราเคยนะ คือวันนี้นะคะผม เราก็จะมาเล่นงูนะฮะ
ได้
ใช่ แล้ววันนี้เราจะเดี๋ยวฟูจิขอแนะนำของก่อน อันนี้คือตุ๊กตาคูบอดีนะครับ อันนี้คือตุ๊กตาน้องแกะดำนะฮะ
แกะ
อันนี้ Pop It 100 ปุ่ม อันนี้ 32 ปุ่มขาดไปหนึ่งอัน
อย่าเอาลงไปสิ อย่าเอาลงไปมาวางไว้เหมือนเดิม มันจะได้เห็น
แล้วก็อันนี้ 33 ปุ่ม
สามสองปุ่ม
แต่ลดออกไปหนึ่งเพราะขาดหนึ่งปุ่ม แล้วก็อันนี้ 20 ปุ่มนะคะ เป็นไดโนเสาร์ อันนี้สมุดโน้ตของฟูจิแต่ที่
ไม่ใช่สมุดเป็นไว้บอดจิวเป็นแลบ อันนี้ทำเองนะคะนี่
นี่ทำเอง
ทำเองหมดเลยนี่
วันนี้เราก็จะมาสุ่มของนะนี่แล้วก็มีตะกร้าหนึ่งนะของเล่น
จะได้เอามาสุ่มนะคะอ่ะพี่ลงมาจะเอาอะไร
บานเลย
เอางูหรือจระเข้
ทุกคนดูฟังเสียงตัวนี้
เสียงน่ารักมาก
งั้นพี่เอางูพี่เอางูพี่เอางูแหละพี่เสียงงู
โอเค
อ่ะเดี๋ยวพี่จะตามพี่เดี๋ยวเอา
ถอยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอยมาไกลๆ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย
เดี๋ยวโอเค
สุดเลยสุดเลย
สุดเลยเหรอ
เออ
โอเคเดี๋ยวผมเหวี่ยงงูรอ
อยากได้อันนี้ อยากได้อันนี้มากที่สุดเลยนะ
เดี๋ยวเร็วๆนะน้องฟูจิแล้วต้องได้ของที่มีมูลค่าเยอะที่สุดครับ คือ Pop It ที่อะไรนะ Pop It 100ปุ่มอันนั้นคือมูลค่าเยอะที่สุด299ปุ่มเอ้ยไม่ใช่สิ299 บาท โอเค
ขนาดดูซิ
ที่เอาใหม่ได้ไหมเมื่อกี้เราเปิด
เปิดตาดู
หนึ่ง one two three
หนึ่งสองสามอ้าย
โดนอะไรอ่ะ yes อ่ะไปจิไปไปเป็น
เอาออกไปเลยค่ะ
ออกไปเลย
แล้วก็ใส่ของใหม่
เดี๋ยวของใหม่นี่เอาไดโนเสาร์เดินได้มา
เอางูไหม
เอาแบ็คคิวเอาไดโนเสาร์เดินได้คนละ
แบ็คเคียว
แบ็คคิโอซอรัสไดโนเสาร์เดินได้ฮะเอ๊ะเดี๋ยวอย่าพึ่งสิ
เอาแมสปิดตาดีกว่า
เอาเลยจิตอนนี้กำลังจะเอาแมสติดตานะฮะทุกคน
โอเค
เอาเลยนะจิง่ายมากไม่ได้สลับเยอะหรอกเฮ้ยจีได้ของเล่นไดโนเสาร์อันนี้เรามาไม่รู้นะว่าลนมูลค่ากี่บาท
โอเค
ได้ของเล่นไดโนเสาร์อ่ะรับไป ได้ของเล่นไดโนเสาร์
อยากได้อันนี้
ได้ของเล่นไดโนเสาร์
ต่อไปเราเป็นแกะ
แกะน้องแกะอันนี้คือฝาแฝดกันนะฮะ
แกะน้ำตาแกะน้ำตา
ผมตั้งชื่ออันนี้ผมตั้งชื่อว่าอะไรนะ ผมตั้งชื่อว่าสแควร์นะฮะอันนี้ชื่อสจวต อ่ะ
โอเค พี่โลมาเอาแมสปิดตาเหมือนหนูไหม
ได้ ฟูจิได้งูฟูจิได้ไดโนเสาร์เดินได้
มาแต่ว่าทานหมดนะคะ
ถ่ายหมด
มา โอเค
เอ๊ะจีมันมองไม่เห็นแล้ว ถ้าเราได้อันไหนแล้วก็รับไปเลยนะแล้วถ้า
อันนี้เลขอะไร
ฮะ
อันนี้เลขอะไร
7เหรอ
โอเค
นะฮะถ้าเราได้มูลอันเดี๋ยวเราจะเล่นกัน5ตาใครได้มากกว่าคนนั้นชนะไม่ใช่ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าผมจะเล่นไง เอายัง
ยัง
เอาเลยนะ
เอาเลย
โดนอะไร เย้ได้โทรศัพท์
โทรศัพท์ปลอม
ได้โทรศัพท์อ่ะติ๊กเอาเป็น ไป
โอ้อยากได้
อด
อยากได้แต่ไม่ได้อ่ะ โอเค เอาอะไรเหรอ
ไม่มี
อ่ะ
อันนี้เลขอะไร
เลข5
ถูก
อ๋อเหรอจีมองไม่เห็นนะเนี่ย
มองไม่เห็น
สงสัยจีเดาถูก
เอาใหม่
เอาใหม่
อันนี้เลขอะไร
0
เออ
โอเค
อันนี้เป็นของที่น้องฟูจิชอบมากรับรองถ้าผมเอามาไว้ตอนนี้รับรองน้องฟูจิชอบแน่ เดี๋ยวเตะเพิ่งนะ
อืม
ผมยังไม่เริ่มเลย นะอ่ะเริ่มเลย ฟูจิได้ตุ๊กตา ฟูจิได้ตุ๊กตา
ได้ตุ๊กตา
เมื่อกี้พูดน้ำลายออกปาก ฟูจิได้ตุ๊กตา
ที่อยากได้อันนี้เพราะว่าอันเนี้ยมันมีหลายอัน
นี่อันนี้มันพับได้ด้วยนี่อันนี้มันพับได้ด้วยเขาผมพังไปแล้ว อ่ะ จิได้ตุ๊กตา
อยากได้อันนี้
นิวสาวไว้สำหรับน้องฟูจิเลยนะคะวันนี้น้องฟูจิชอบเล่นมาก ฟูจิอด
อ่ะเอาแม่ปิดตา
ฟูจิได้ตุ๊กตาแทน
ไม่ชอบตุ๊กตาเลย
แต่ขอเล่นแต่ไดโนเสาร์เดินได้ยังดีกว่าตุ๊กตานะ
ใช่เลยเดี๋ยวเอาใส่คอมเมนต์ออกก่อนดีกว่า เพราะว่ามันจะลำบากหน่อย อย่าเพิ่งเดี๋ยวเอาใส่คอมเมนต์ออกก่อน มาโอเค ปิดตาเลยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจผมกับเอ้ยไม่ได้ผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมนะด้วยนะครับ
อันนี้เลขอะไรครับ
เลข10เหรอ
โอเค
เพียงรอเพียงรอเพียงรอ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เพียงรอ โอ้ยหิว เสร็จยัง
ยังค่ะ
เร็วเร็ว
อันนี้คืออันที่พี่โลมาชอบที่สุดเลย
อะไรอ่ะ
คืออันนี้เลย
มองไม่เห็นจริงๆเลย อุ้ยขอโทษ
เดี๋ยว
ขอโทษนะครับที่แลบลิ้น
แป๊บนึงนะมันโดนปมถูก
จีเสร็จแล้วยังเร็วหน่อย
อย่าเพิ่งสิ
พี่ตาร้อนจะตายแล้วเนี่ย เอานะ
อะไร อ่ะไม่โดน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 เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
แล้วพี่โลมาได้นี้
เฮ้ย อะไร
พี่โลมาอยากได้อันนี้
เฮ้ย เออใช่ อันนี้ผมชอบมากเลย ผมชอบเล่นของน้อง โอเค
คุณครูบอดี
ผมได้คุณครูบาดี เย่ เดี๋ยวผมจะเอาของแทน ผมไม่เอาจระเข้ แล้วผมจะเอาของที่น้องฟูจิเกลียดที่สุดในโลก
เฮ้ยไม่เอา
เดี๋ยว นี่ครับผม นี่เลขอะไร
เลข18เอ้ยเลข10เลข10เลข10
ผิด โอเค อันนี้เป็นของที่น้องฟูจิโคตรจะโคตรโคตรเกลียดครับผม นี่
หนึ่ง สอง
เอาเลย ฟูจิได้ดี ฟูจิได้ดี เมื่อกี้ดูกันเห็นเวลาว่าฟูจิได้อะไรก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะฮะ เมื่อกี้ผมไม่ทันดู
อี อี
เราก็สีหน้า ฟูจิได้นี่เฉย เอาไป
เย้ไม่ชอบก็อดซิลล่าเลย มา
โอเค โอ้อาจารย์ผมเป็นแล้วนะครับทุกคนเฮ้ยผมไม่อยากเป็น ผมอยากได้นี่มากเลย นี่ผมอยากได้นี่มากเลย ผมเป็นเด็กที่ชอบเล่นตุ๊กตาของน้อง แล้วผมก็ทำมันหักไปด้วย โอเค ปิดเองแล้วมองไม่เห็น
อันนี้คืออันที่เรามาเกลียดมาก
อะไรวะ อันไหนอ่ะ
อันนี้คืออันที่พี่โลมาชอบมาก
นี่
เฮลิคอปเตอร์อยู่ที่เดิมค่ะ
เคอะไรนะ
อันนี้เลขอะไร อันนี้เลขอะไร
เลข2เหรอ
โอเค
ผิดดิ
ผิด
ถ้าโอเค
หนึ่งสองสามไป
อะไรนะ ได้อะไรอ่ะ
ได้ตัวนู่นกินไป
โอ้ ยไม่ชอบตัวนี้ ตัวอันไหนเดียวโอ้ยตัวนี้อยากได้ตัวนี้
เป็นไงล่ะหนูบอกแล้ว
ผมอยากได้ตัวนั้น โอเคแล้วผมจะเอาของที่น้องฟูจิชอบมาก
เอาเม็ดมาเอาเม็ดมาอุ้ยจริงจังเลย
นี่มันจริงได้
ทำไมอะของที่หนูชอบมากที่สุดในคลิปมันหายไปแล้วอะมันอยู่กับพี่โลมาไปแล้ว
นี่ เดี๋
จริง
ยวผมจะเอาของที่น้องฟูจิ
เอางูก่อน
ชอบมากที่สุด เดี๋ยวผมเอาก่อน อันนี้นะน้องฟูจิ เอาพี่แป๊บ
โอ้ยนั่นนั่นนั่นปัง
เป็นไร
กันนะ คาวบอยเข้าสิง
คาร์บอยเข้าสิง
เออ ปัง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 
โอเคครับ นี่เป็นของที่น้องฟูจิอยากได้มาก ชื่นชอบและอยากได้ ผมก็ต้องให้น้องฟูจิอยู่แล้วนะฮะผม แล้วนะเดี๋ยวผมดูก่อนโอเคเอาเลย ฟูจิได้จระฟูจิได้ตุ๊กตาลิง อันนี้คือมิสเตอร์สลีของน้องฟูจินะครับฟูจิกด เฮ้ยฟูจิทำไมตัวนี้หล่นน่ะ เอ้ย
ได้สองตัว
ทุก คนดูภาพช้านะ เมื่อกี้น้องผมเห็นนะคะน้องฟูจิได้สองตัว จริงปะเออใช่น้องฟูจิได้สองตัวเออ เดี๋ยวตอนท้ายนะ เราจะเล่น
อันนี้ก็นับเป็นหนึ่ง
เราจะเล่นตอนถึงเวลา
15 นาที
15แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครจะได้ของเยอะที่สุดคนนั้นชนะ
ต้องได้สองอันสองอันสองอัน
เออต้องได้สองอัน
ทุกคนเห็นกระจกไหม
ใครเห็นกระจกไหม
อ่ะเอาแมสไปปิดตา
โอเคปิดตาแมทมา
อันนี้คือแมสเด็กไม่ได้แมสผู้ใหญ่อะไรเลยนะ
โอ้ยหายใจไม่ออก
เออ
ว่าจิไม่จะสลิมลน ลนอ่ะ
อ๋อได้ยินเสียง
เออมาได้ไหม
อันนี้คือไม่ได้สลีปคือพี่โรมันไม่ชอบเลย
โอ้ผมอยากได้ฟูจิรู้ไหมว่าตอนพอเราเปิดตาตรงเนี้ยเรามาเห็นแต่เรามา จะหลับตานะ เนี่ย เอายัง
อันนี้เลขอะไร
ฮะ
เลขอะไร
สี่อ่ะ
โอเค
ผิด ว่าผมอยากได้ ตัวกิ้งกิ้งที่เป็นเอเลี่ยนในเบนเทนมากแต่ผมจำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่อว่า เอายังเอ้ยแคนนอนบอลมันชื่อว่าแคนนอนบอลใช่ผมจำได้มันชื่อว่าแคนนอนบอล เอายัง
เอาเลย
แคนนอนบอลมันเป็นตัวที่กิ้งอะ ได้ไหน
พี่ได้แคนนบอล แคนนอนบอล
แคนนอนบอลเย้ ได้ตัวนี้แล้ว yes ตัวนี้เป็นตัวที่แม่ของผมชื่อให้นะนี่แคนนอนบอล
แล้วก็ได้ทั้งหมดแล้วก็ได้จระเข้ด้วย
เย้ได้จระเข้เออแล้วก็ได้นี่ปะ
ไม่ได้
เมื่อกี้ผมได้เสียงเอ๊ะ
เอกดัง
ตาน้องฟูจิน้องฟูจิเนี่ย
เอางูมางูมา
มาอ่ะน้องฟูจิอยากได้มิสเตอร์สลิมมาก
ไม่อยากได้อันอื่นที่ไม่ใช่เมทัลสลีปมากมากเลย
โอ้อยากได้ใช่ไหม อันนี้เป็นของที่น้องฟูจิเกลียดและกลัวมากครับผม เอาเลย <laughs> ฟูจิได้คอน
แล้วก็ได้อันนี้ด้วยไม่ใช่เหรอ แล้วก็ได้อันนี้ด้วย
แล้วจิก็ได้รถด้วย เดี๋ยว ผมจำไม่ได้นะว่าน้องฟูจิได้อะไรก็ทุกคนก็คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยอ่ะไม่ก็บอกตามคลิปเลย น้องฟูจิได้3,000ตอนนี้น้องฟูจิได้เท่าไหร่เนี่ยโอ้ยทำไมผม แต่ผมก็ได้ของเยอะอยู่นี่ครูบอลมอง
อิ ว เกลียดมากเลย
สัตว์ประหลาดในเบนเทน ไม่รู้นะมันชื่อตัวอะไรแต่อันนี้ของพี่ชายแต่พี่ชายให้ผม
อันนี้ของเราจะหมดตะกร้าแล้ว
ของเราจะหมดตะกร้าแล้ว เอาออกมาหมดเลยว่ะ
เอาออกมาหมดเลย
เอาออกมาหมดเลยเพราะจะจบคลิปละ
อีก3 นาทีเอง
โอเค
อุ้ยมีคลิปมาด้วย
ฮะ
นี่ อันนี้คืออันที่พวกเราไม่ชอบทั้งสองคนเลย
อะไร <laughs> คลิป แล้วมีรถด้วย
แล้วก็เราก็จะเอาวางด้วยนะ
แล้วก็ได้ยังไม่มีใครได้ Pop It เลยเฮ้ยมันได้ Pop It แล้ว
ใช่จริงไหมไม่ได้เลย อยากได้อันนี้
ผมอยากได้อันนี้ แต่ ฟูจิเป็นคนที่เกลียดตัวนี้มาก เอ้ยมาตามผม แต่ผมละ
ปิดตาเลยค่ะ
อ่ะมา เลยผมอยากได้ก็อดซิลล่าทุกคนเชียร์ว่าผมจะได้อะไรก็คอมเมนต์หรือพวกผู้ตามคลิปเลยนะครับ โอเค
แป๊บนึงยังจัดไม่เสร็จเลย
โอเคเอายัง ผมไม่เห็นนะแต่ผมยกไม่ได้เพราะผมเหมือนไม่ลงกล้อง
เรามาพี่เรามาเวลาพี่เรามาทำเนี่ยพี่เรามาต้องปล่อยไปเลยนะห้ามเอามันค้างแล้วก็ยกขึ้นนะเดี๋ยวมันจะมองไม่
เดี๋ยวถ้ามันโดนกล้องอ่ะ
เออ อันนี้โดน แอบแป๊บนึงยังไม่เสร็จนี่นะลืมไป
ผมอยากแกล้งน้องฟูจิมากเลย
เอาเลย
เดี๋ยวนะ
พี่โอ้โห บ้าไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวโกงเกินโกงเกิน ไม่ได้ก็อดซิลล่า
ได้แค่นี้นะ
ไม่ได้ก็อดซิลล่าได้ Pop It หมดโต๊ะแล้ว
ใช่
Pop It หมดโต๊ะแล้วครับทุกคน ฟูจิเดี๋ยวเราเล่นจนของหมดโต๊ะเลยไหม
เออ
เออเราเล่นจนของหมดโต๊ะเลยแล้วค่อยจบคลิปโอเคไหม
ใช่แล้วถ้ามันเหลืออันเดียวแล้วเรา
โอเค
แกะไปไม่ได้
เดี๋ยวนะฟูจิคลิปอยู่ไหนอะ
คลิปก็อยู่นั่น
น้องฟูจิเกลียดคลิปมาก อ่ะเดี๋ยวผมสลับก่อน
มันที่มือ
เอาเลย
อะไรนะ
เอาเลย เฮ้ยฟูจิได้การ์ด
ตามมาเลยเหรอ
ฟูจิได้ Metal Slime อันหนึ่ง ฟูจิได้ Metal Slime อันหนึ่ง
งูหายไปเลย
อ่ะแต่จีขาดการ์ดโปเกมอนอันหนึ่งอันนี้คือจีที่ได้
Thank you
จีได้เมทัล
อันนี้ก็คือการโปเกมอนนะเป็นหนึ่ง
เออจีได้การ์ดโปเกมอนอีกใบหนึ่งอ่ะ จีได้ Metal Slime หนึ่ง Metal Slime ถ้าใครได้ Metal Slime คนนั้นชนะเอามา
มิสเตอร์สลีปอันนี้นะ
Metal Slime
มันคือการแลกของในโรงเรียน วันนี้เนี่ยเราใส่เสื้อดาบแค่สองคนเลยนะคะ
ใช่ของผมเดี๋ยวโชว์ก่อนอันนี้ของฟูจิคือ
คาร์บอนเน็กซ์กา
อันนี้ของฟูจิคือในสกลนะฮะอันนี้ของผมคืออากา
เซนิซึ
สึมาเซนนัอันนี้คือที่ผมถ่ายคลิปไงทุกคนจำได้ไหมก็จะจำได้นะ อันนี้ผมถ่ายคลิปเป็นรีวิวไปแล้วแต่ของฟูจิยัง
ถ่ายแล้วเหมือนกัน
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
ยังไม่ใช่เหรอ
ถ่ายแล้ว
ยัง
วันเสาร์เราทำคลิปตั้งเยอะจิก็ใส่ตัวนี้ตั้งเยอะ
เออใช่ ทุกคนครับ คือ อะไรนะ
แล้วเราก็มีเสื้อคลุมด้วยนะคะทั้งสองคนเลย
ใช่แล้วมีเสื้อคลุม
อันนี้ก็เป็นเนสโกะหนูก็มี เนเซนิสก็มี
เดี๋ยวจะตบปวดทำไมอ่ะ
นี่คู่จิ้นกันเลยเนี่ย
เออคู่จิ้นกันเลย
เนสโกะกับ
อย่าเป็นเสียงหนังสือ
โอเคเอาเลยพี่
อ่ะ
เอาแมสไป
เดี๋ยว ปิดตา
แมสอยู่นี่ โอเค
ปิดตาเอาแม่ตัวนี้โอ้ย โอ้ย
มาใส่
โอ้ย
มาใส่
เป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่ได้เยอะอะพี่ได้เยอะกว่าหนูอีก เราอยากสลับของกันมากเลย
เออเราจะอยากของ
ถ้าหนูได้เฮลิคอปเตอร์พี่อยากได้สลับของมากๆเลย อันนี้คือเลขอะไร
ที่เจ็ด
โอเค อันนี้คือเลข2
เลขสอง อะไรเนี่ย
โอเค
เอายัง
เอาเลย โอ้โห
โดนกล้อง
งูบังกล้อง
โดนกล้องโดนกล้อง
จะบอกอะไรนะ พี่ได้อะไรวะ พี่ได้เมทัลลีฟบทกรแล้วก็ได้ตัวนี้
เย้
ตัวนี้
วันนี้เมทัลสลีปหมดเลย ดีใจจุดๆ
และพี่ก็อยากได้ตัวนี้ โอเค เหลือแค่นี้แล้ว
ไป
งูด้วยงูไปบังกล้องเลยอะเมื่อกี้ งูนึกว่ากล้องจะหล่นแล้วนะ กล้องไม่หล่นกล้องทนทานมากเลย มาเอาแมสมา
โอเค เอาผมจะเอาของที่ผมจะเอาของที่น้องพิจิกเกียรติอยู่ข้างหน้า
ก็คือกอซิลล่านั่นเอง
ซิล่าจบคลิป
หรือเปล่าไม่รู้นะไม่รู้นะ
อะไรนะ
อย่าโดนกล้อง
จีได้ตัวนี้ <laughs> จีได้ตัวนี้ตัวเดียว
ไม่ชอบเลย นะ แกล้งหนูปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้งฟูจิโดนมาทางขวาแล้วได้เอง
ไม่เจอเอาอันนี้จ้ะ
ฟูจิโดนมาข้างขวาเนี่ยเดี๋ยวฟูจิโดนอย่างเงี้ยเนี่ยก็ปึ๊บแล้วก็ได้เลย ฟูจิโดนมองไม่เห็น ขออนุญาตลืมตานะ อ่ะเอายัง
เอาเลย
มัว
ก็งูก็อยู่บนมือแหละ
เออหนึ่งสองสาม ได้อะไร ได้หมดเลยเหรอ
ไม่ได้แค่ตัวนี้กับกอซิลล่านะ
เย้ได้ก็ซิล่าแล้ว
อย่าได้หมดกองค่ะ
เย้ ฮะ
อย่าได้หมดกอง
ได้หมดเลยเหรออยากได้หมดเลยเหรอ อันนี้คือบัสไลเยียนะ
ว่าสไลเยียสนุกมาก
อะไรนะ
ใน Toy Story นะคะ
Toy Story ภาค 5มาแล้วนะทุกคนคือ Jurassic World นะฮะพรุ่งนี้นะฮะตอนอุซุยเย็นๆมานะฮะทุกคน
One two three four AayAay
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจีบอะไรเนี่ย นี่พูดเอาทีม
คาร์บอนเข้าสิง
เอาเลย
มามา
เอาเลยเอาเลย ฟูจิได้ฟูจิได้ส่งฟูจิได้คลิปกับดี
คลิป เอ้ย อันนี้ปาราเดียสนุก
ฟูจิได้อันนี้ปะ
ปาราเดียมันเป็นแบบ
ฟูจิ
ดูนะปาราเดีย
ปลาไหลเยี่ยมที่ปลาไหลเยี่ย
นี่เดี๋ยวปิด มันเป็นหน้า
น่าเกลียด
นี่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 ดูนะ
จีเร็วๆ18นาทีแล้ว
อันนี้เป็นหน้านี้นะคะ แล้วเราปิด
ฟูจิเร็วๆ 18ฟูจิพอ18นาทีแล้ว
เปลี่ยนเป็นหน้านี้
เร็วๆอ่ะตาใคร
ตานี่
อุ้ย ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
เมื่อกี้มือไปโดน
จีตาผม
20 นาทีแล้วนะคะ
เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวคลิปนานเดี๋ยวไม่มีคนดู
อ่ะ ปิดตาเลยก็แล้วกัน
เอาปิดตาเลยใกล้จบละอะไรนะ
เออ พี่ได้นี่ พี่ได้ไอ้
เย้ได้การ์ดตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนตัวอะไร
ได้โปเกมอนกับหนังยาง
นี่ครับ คุยทาเลนนะฮะ
อ่ะ
คุยทาเลน
พี่ได้ทั้งหมดเนี้ยหนังยางก็มี
โอ้หนังยางยังจะได้หนังยางอีก
ใช่
แล้วตอนท้ายเราจะมานับของกันนะคะ ว่าเราได้อะไรกันบ้าง
โอเค มาตาหนูแล้วเดี๋ยวหลับตา
โอ้ยเหลือขออยู่สามอย่างเหลือขอเหลือสี่เหลือขอเหลือห้าอย่างนะฮะ นี่นี่อันนี้คือรถ อันนี้คือรถนะฮะ อันนี้คือของอื่นๆนะฮะอ่ะเจ๊
โดนหัว
ผมจะให้น้องฟูจิได้รถเอาเลยฟูจิได้อันนี้เหลือรถสองคันอย่าได้อันนี้หมดเลยเหลือรถสองคันครับทุกคนดูสิว่าใคร
เอาคนละเอาคนละคันเลยเนาะ
เออคนละคันเลย
คนละคันเลย เดี๋ยวใครได้อย่างเงี้ย เออ อย่างเงี้ย คืออย่างเงี้ยเลย แล้วก็สลับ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  เออ
โอ้ยผมอยากได้รถผมอยากจบคลิปเลยเร็วๆฟูจิ20 21นาทีแล้ว
ก็จับงูสิ
ผมปิดตาแล้วกันเออเอายังเอายัง
เอาเลยนะคะพี่ได้สีเขียว หนูได้สี
เย้โอเค เดี๋ยวเรามานับคะแนนกันว่าใครได้เยอะกว่ากัน
อันนี้งูไม่เกี่ยวนะคะ โยนทิ้งไปเลยปัง
อันนี้ของผมเดี๋ยวมาของก่อนอันนี้คือของผมหนึ่งชิ้นนะ
อันนี้ชิ้นที่หนึ่งค่ะ คนละเที่ยวไง
หนึ่งสอง
สอง
สาม
สาม
สี่ห้าหก
ห้า
เจ็ด
หก
แปด
เจ็ด
เก้า
แปด
10
เก้า
11
10
12 13
11 12
14 15
13
16 17
4
18
16
19 20 21 22
9
23เดี๋ยวของโดน
20
ว้ายของหล่น
21 มี22
จีได้22
พี่นับเป็นเทสลีเป็นอันเดียวกันเลยดิ
ไม่เอาอ่ะ23 24 25
ไออันนี้มันชุดเดียวกัน
อันนี้
24ว้า
24
หนูมี22
26 24 25
โอเคแล้วก็เก็บเลย
26 27 28 29ผมชนะ
29 แล้ว
Yes ผมชนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เข้ามาซูบอยฟูจิโซกดแล้วนะกดแชร์กันแล้วฟูจิว่าแล้วนะคะเป็นกำลังใจดูการทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ